มาม่าทำอะไรอยู่เนี่ย มาม่าดูเสื้อผ้าอีกแล้วเหรอสงสัยเราต้องแกล้งมาม่าแล้วมั้ง เราไปแกล้งมาม่ากัน
เอาทาลิปเหรอคะลูก ไปเอามาจากไหนอะ ฮะสวยจังค่ะลูกสวยจัง ฮะอายอ เดี๋ยว อ๋ออยากกินลิปลูกมันอันตราย เอากินลิปไม่ได้อะรู้ใช่ไหมคะ เอาค่ะเอากินลิปไม่ได้อะรู้ใช่ไหมอ๋อ ไหน อ๋อ มันกินลิปไม่ได้เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ลิปอะไรเนี่ย มันกินไม่ได้แล้ว
มากินเลยสิ พี่กินได้มากินขนม
เอาอีกแล้วฉันโดนอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยทุกคนนี่มันอะไรเนี่ยลิปสติกกินได้บ้าไปแล้วเดี๋ยวนะไม่ใช่เหรอ
ใช่
ฮะทุกคนเคยเห็นปะ
ไง
มั่วแล้ว
อยากกินอยากกินอยากกิน
ไม่ ทุกคนเอาอีกแล้วลิปกินได้ยาวบอกว่ามันกินได้เดี๋ยวใบไม่เชื่อ
ใช่มันกินลอตเตอรี่
ทุกคนอะไรเนี่ยมีแต่ของกินแปลกๆแล้วดูข้างใน โอ้ยแกมันเหมือนลิปจริงๆดูดิ เออมันกินได้จริงอะ
มันกินดิ
ใบไม่กล้า ทุกคน
กินว่ากิน
เฮ้ยแกมันจะไม่มีสารอะไรจริงอะเอาแกเดี๋ยวมาลอง
กินแล้ว
น่ากินเหมือนลิปจริงนะเอาอย่างเงี้ย ลิปเขาก็เขียนลิปกลอสนะทุกคน อ๋อลิปกลอสขนมหวาน oh my god ฉันเหนื่อยกับของกินขนมเด็กสมัยนี้มาก oh my god ตกใจหมดกินมาลิปจริงโอ้ย เราจะลองทากันนะทุกคนมันคือลิปกลอสที่กินได้ ยายอสรรหามากินนะ
แล้วก็
มันเปรี้ยวไอ้ขนมอะไรเนี่ยสมัยนี้สรรหาทำจังแต่ทุกคนพอทาออกมาใดๆคือสีสวยมากนะดูดิดูดิปากดูอิ่มฟูดูสดชื่นมากเลยอะแถมยังกินได้ด้วยนะถึงมันจะเปรี้ยวไปหน่อยก็เถอะยายอนะยายอสรรหามาหลอกหม่าม้ารอบหน้าเดี๋ยวได้เวลาหม่าม้าเอาคืนบ้างคอยดู